เอาแล้วแอฟทักษอรมีพิรุธสุดๆหลังโดนถามพรรคอะไรที่กลัว เรียกได้ว่านอกจากจะโสดแล้วก็ยังสวยขึ้นทุกวันสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอดแต่ก็ยังไร้วี่แวว และก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านแอฟทักษอร แชร์สตอรี่อินสตาแกรมที่ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า กลัวอยู่พักเดียวพักความแร้ แพ้ความรัก ซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆคนอดกรี๊ดไม่ได้จริงๆ ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเอาแล้วไงแอฟทักษอรเลิกลากหลังโดนถามพรรคอะไรที่กลัวคำตอบมีพิรุธสุดๆโพลีพลัสขีดล่างยาดขีดล่างไห่ได้ออกมาโพสต์คลิปแอฟทักษอรโดยมีทีมงานถามว่าแม่กลัวพรรคอะไรหรอคะ ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรทำอะไรลงไปซึ่งทางด้านทีมงานได้ขยี้ต่อว่าพรรคอะไรแม่พูดหน่อยทางด้าน แอฟทักษอรได้ตอบว่าพรรคอะไรนะลืมโดยทางด้านเพจโพลีพลัสขีดล่างยาดขีดล่างไห่ยังได้แซวด้วยว่า พรรคนี้มีพิรุธ